มาจ้ะ กินย่างบาร์บีคิว แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ กำลังเดือดเลย มา มาจ้า มาจ้า มาจ้าเพื่อนๆ หอมจ้า หอม กำลังหอมเลย อันก็ไหม้แล้วจ้า จ้า มาจ้า กำลังสิสุกจ้ะ โอ้ย หอมคลุ้งๆ เลย มาจ้า เพื่อนๆ นี่จ้ะ กำลังเลย นี่จ้ะ น่ากินบ่ น่ากินบ่ หอมหอมเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินเอง ทำกินเองจ้า เหลืองแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย แซ่บแซ่บจ้า สุกแล้วจ้า กินได้แล้วจ้า จ้า เหลืองอ่อมแอมแล้วจ้า เนี่ย แซ่บจ้า แซ่บจ้า มาจ้า ได้ที่แล้ว เดี๋ยวขอย่างอีกหน่อย นี่จ้ะ อ่ะเพื่อน มากิน ได้เวลากินแล้ว ได้เวลากินแล้วจ้ะมามามาจ้า เตรียมพร้อมจ้า นี่ มาจ้าเพื่อนๆ มากินแซ่บๆ Hi.
Oh, you're eating already?
Yeah.
What are you
You look
gonna have when Steve gets here?
Say hi.
Hi. Mm.
Good, huh?
Mm.
<laughs> จับ
Should have some kind of sauce to put over it.
Huh? Oh, you want the sauce in here?
Yeah. Wait, I don't know what. Do you have a sauce?
Yeah. You know sea sauce
Black one?
Yeah.
Oh, no, I didn't.
ตาผัวนี่บ่เบิ่งเลยบ่เห็นเลย พากินพาจิ้มอยู่กับบ่เบิ่ง You want a lot?
Do I want what?
ร้อน นี่ก็ร้อน อร่อยพูดนะ
Mm.
ร้อน
That's great.
Good idea ฮะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตักบอกมีนะ สามีนี่ชอบเด้บอกว่าแซ่บหลาย พากินเพิ่นกินใหญ่เลย ชอบแฮงแต่ดูก็น่ากินเด้จ้ะเป็นบ่สุกแล้วก็เบิ่งเป็นตากินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพื่อน มากิน ได้เวลากินแล้ว ได้เวลากินแล้วจ้ะมามามาจ้า เตรียมพร้อมจ้า นี่